อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ นะ
どうもこんにちはสวัสดีตอนบ่ายๆค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ย
すごいジャパン。
สนับสนุนโดยบัตรเครดิต AEON Royal Orchid Plus Platinum สนับสนุนการเดินทางโดย H.I.S.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่โรครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูมิภาคโทโฮกุนะครับวันนี้เราไปเที่ยวโทโฮกุกัน
ตอนแรกที่อากิได้ยินเสียงกลองก็คิดว่าฮิโรซังช่างมากไปด้วยความสามารถเสียจริงนะคะตีกลองไทโกะได้มันเร้าใจมากๆแต่ไหนกลายเป็นเสียงกลองจากคนอื่นล่ะคะสำหรับการเปิดรายการด้วยจังหวะสนุกสนานแบบนี้นะคะก็มาจากเสียงของกลองไทโกะเครื่องดนตรีดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์พิเศษกับเครื่องดนตรีเก่าแก่ของญี่ปุ่นซึ่งที่ Taiko-Lab ก็มีหลายสาขาในเมืองใหญ่ๆทั่วญี่ปุ่นเช่นโตเกียว เกียวโต โกเบ และก็เพิ่งมาเปิดสาขาใหม่ที่เมืองเซนได ค่าเรียนเริ่มต้นอยู่ที่คนละ 4,000 เยนต่อชั่วโมง ฝึกสอนโดยนักตีกลองไทโกะมืออาชีพค่ะ การเดินทางมายังภูมิภาคโทโฮคุส่วนใหญ่แล้วนะคะนักท่องเที่ยวจะบินมาลงสนามบินหลักอย่างนาริตะฮาเนดะหรือโอซาก้าจากนั้นนะคะก็เดินทางต่อด้วยรถไฟแต่หากต้องการประหยัดเวลาการเดินทางที่ฮิโรซังเลือกใช้สำหรับเดินทางภายในประเทศในวันนี้นั้นก็คือเที่ยวบินภายในประเทศบริการจองตั๋วเครื่องบินพร้อมด้วยที่พักเป็นบริการพิเศษเกิดขึ้นจากการจับมือร่วมกันระหว่าง H.I.S Tours และสายการบิน All Nippon Airways หรือ ANA ให้บริการจองแพ็กเกจตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับพร้อมที่พักสำหรับประเทศญี่ปุ่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างเราๆและประหยัดกว่าการจองแยกมากๆซึ่งก็มีให้เลือกมากกว่า 800 เที่ยวบินภายในประเทศและมีโรงแรมให้เลือกกว่า 3,500 โรงแรมโดยสามารถจองผ่านหน้าเว็บไซต์หรือจะจองผ่านพนักงานที่ H.I.S ได้ทุกสาขาแต่ต้องทำการจองล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วันก่อนเดินทางที่สำคัญบริการนี้พิเศษเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นนะคะ
ตรงนี้นะครับก็คือประตูสู่ โทโฮคุครับ แล้วก็ ข้างล่างพุ่นนะครับตรงนี้คุณตรงนี้นะครับ เคยมีปราสาทนะฮะจินตนาการเอาละกันคุณผู้ชมแล้วก็ท่านโชกุนดาเตะมาซามุเนะก็ มองวิวตรงนี้นะครับจากปราสาทนะครับ
และจุดที่ฮิโรซังยืนอยู่ในอดีตบริเวณนี้นะคะเป็นที่ตั้งของปราสาทเซนไดถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1600 โดยดาเตะมาซามุเนะผู้ก่อตั้งเมืองเซนไดในช่วงอายุ 400 ปี ปราสาทได้ผ่านสงครามและภัยพิบัติมามากมายโดยเฉพาะเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในปี 1882 จนกระทั่งถูกทำลายจากการทิ้งระเบิดในปี 1945 จนตอนนี้สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่มีเพียงซากของกำแพงปราสาทด้านนอกและหอรักษาการเท่านั้นค่ะรวมถึงอนุสาวรีย์ดาเตะมาซามุเนะตั้งเด่นเป็นสง่าอันเป็นไฮไลท์สำคัญของเมืองนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตของปราสาทแห่งนี้และเป็นการเชิดชูยอดซามูไรที่นำความเจริญสู่เมืองเซนไดค่ะจากเมืองเซนไดฮิโรซังมีจุดหมายต่อไปในการมาเยือนโทโฮคุรออยู่จะเป็นที่ไหนตามฮิโรซังไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชม อันนี้นะครับข้างในมีผลไม้อ่ะ ไม่ใช่ตะขบนะฮะคุณผู้ชม อันนี้แดงๆอะไรเล็กๆอ่ะรู้ไหมคืออะไรอ่ะ ดูสิครับตะขบ ไม่ใช่ เชอรี่คุณผู้ชมที่นี่จังหวัดยามากาตะนะครับ อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลย เชอรี่เฮ้ยโอ้
ヒロさん、お、いらっしゃいましたね。見つけました。
あれあれ今食べよう。よろしくお願いします。
じゃあよろしくお願いします。
どうもこちらの
はい。
さくらんぼ園では
はい。
今どんな種類のさくらんぼがなってますか？
はい。佐藤錦とか、
はい
ナポレオン、
はい。
大正錦、そういったさくらんぼがありますね。
なるほど。これなんですかこれ。ちょうど今横にあります。
これ佐藤錦です。
パン佐藤錦นะครับさくらんぼเชอรี่นะฮะいいですねさくらんぼ
<laughs> さくらんぼ色。
さくらんぼでもう一つ聞きたいんですけども、この下に
はい。はいはい。
この銀のこれなんかこう銀のねシート引いてあるんですけど、これなぜでしょうか？
はい。はい。これはね、さくらんぼを赤くするために、より効率的に赤くするためにこれ全部敷くんです。
แสงสะท้อนจากพื้นนะฮะ ทำให้สีแดงขึ้นแต่จริงๆฤดูที่ดีที่สุดก็คือเดือน6 7นะครับจะสีแดงๆเต็มนะครับ
โอ
แต่ยังไงวัน
้
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับ เชอรี่กินบุฟเฟ่ขึ้นชั่วโมงนะครับนี่
ซากุดัมโบหรือว่าเชอรี่นะคะเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดยามางาตะโดยที่ฟาร์มนี้นะคะเปิดให้กินแบบบุฟเฟ่ในเวลา 30 นาทีราคา 3,240 เยนต่อคนห้ามเก็บกลับบ้านนะคะซึ่งที่นี่มีเชอรี่กว่า 1,000 ต้นโดยต้นที่อยู่ในโรงเรือนนะคะจะออกลูกก่อนและมีราคาที่แพงกว่าเพราะว่าภายในติดฮีตเตอร์นะคะควบคุมอุณหภูมิเพื่อไม่ให้อากาศหนาวหรือร้อนจนเกินไปมีหลายสายพันธุ์โดยปกติเชอรี่จะมีผลผลิตมากในช่วงต้นเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมดังนั้นที่ฮิโรซังมาถ่ายทำในช่วงเดือนพฤษภาคมก็ถือเป็นช่วงแรกของผลผลิตปีนี้เรียกได้ว่าเปิดประเดิมก่อนใครเลยนะคะแม่โชคดีจริงๆพิธีกรคนนี้
โอ้โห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  อาจารย์ กินอยู่ <laughs> กินอยู่โอเคผมบอกว่าอย่าลืมกินนะ <laughs> ตากล้องเรานะครับถือกล้องมือขวาซ้ายมือ หยิบเชอรี่กิน กล้องนะครับไม่ได้เปิดไฟครับ
สำหรับใครที่แวะมาที่โอโชฟรุตฟาร์มนะคะแต่ไม่มีเวลาเข้าไปเก็บผลไม้ก็สามารถแวะหาซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปได้บริเวณช็อปที่อยู่ตรงข้ามกับฟาร์มเชอร์รี่นะคะที่นี่เขาก็จะมีนะคะผลิตภัณฑ์มากมายทั้งแบบสดและแบบแปรรูปนะคะเมนูแนะนำที่ไม่ควรพลาดก็คือ soft cream พรีเมียมเชอร์รี่ที่มีท็อปปิ้งเป็นเชอร์รี่ผลโตๆสนนราคาอยู่ที่ 400 เยนค่ะเราไปพักหาผลไม้ในตู้เย็นมากินแก้ต่อมน้ำลายแตกกันก่อนนะคะแล้วกลับมาสู่ก้อยกันต่ออย่าเปลี่ยนช่องนะคะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
HAnavi All Nippon Airways
ครับตอนนี้ วัดที่มีชื่อเสียงนะครับ เขาเขียนว่ายามาเดระนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับสำหรับไหว้1,000ขั้นบันไดไปต่อนะฮะ ครับ ครับ ฮะ ขึ้นเหรอ เราแล้วนะ ไปอินสตาได้ไหม
มีเกี่ยงกันขึ้นด้วยนะคะคุณตากล้องกับคุณพิธีกรไปเลยค่ะไปทั้งคู่นั่นแหละค่ะมาถึงที่แล้วนะคะไม่พาคุณผู้ชมขึ้นไปดูได้ยังไง
ตาก็มาสิทำให้ผมถือกล้องแบบเนี้ยคุณนิสัยไม่ดีนะ มาด้วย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 
すごいジャパン。すごいジャパン。
HAnavi All Nippon Airways
ครับตอนนี้ วัดที่มีชื่อเสียงนะครับ เขาเขียนว่ายามาเดระนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับสำหรับไหว้1,000ขั้นบันไดไปต่อนะฮะ ครับ ครับ ฮะ ขึ้นเหรอ เราแล้วนะ ไปอินสตาได้ไหม
มีเกี่ยงกันขึ้นด้วยนะคะคุณตากล้องกับคุณพิธีกรไปเลยค่ะไปทั้งคู่นั่นแหละค่ะมาถึงที่แล้วนะคะไม่พาคุณผู้ชมขึ้นไปดูได้ยังไง
ตาก็มาสิทำให้ผมถือกล้องแบบเนี้ยคุณนิสัยไม่ดีนะ มาด้วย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  อันนี้ก็เป็นสมบัติ เขาเขียนว่าสมบัติของประเทศด้วย
วัดยามาเดระหรือว่ามีอีกชื่อว่าริชากุจินะคะเป็นวัดของนิกายเทนไดที่ตั้งอยู่บนภูเขานะคะโฮจูซันริชากุจิก่อตั้งขึ้นในปี 860 วัดแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในแถบนี้เลยก็ว่าได้โดยมีคำกล่าวกันว่าถ้ามาเยือนภูมิภาคโทโฮกุแล้วไม่ได้มาที่ยามาเดระก็เหมือนยังมาไม่ถึงโทโฮกุค่ะ
อ๋อพอดี เขานะครับเป็นนักกวีดังของญี่ปุ่นนะครับชื่อว่ามาซึโอะบาโชนะครับญี่ปุ่นเรียกว่าไฮกุนะไฮกุเป็นกลองนะครับ ดังมากครับเขาก็มาเดินแถวนี้แล้วก็เกียงกรอนนะครับ เหมือนผมเลยครับ โอเคไปครับ ที่นี่นะครับมีแผนที่นะครับเมื่อกี้เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ you are here แล้วก็ โอ้ยังขนาด ครึ่งขนาดนี้เลยเหรอ โอเค บันไดหมดเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ไปได้ โอเคเราขึ้นภูเขากันนะครับยามาเดระเป็นยังไงนะครับここから千段あるね。登れる？大丈夫？พันข้ามบันไดอะครับเด็กน้อยนะครับบอกว่าได้ พี่ถามทำไมอะ
ใครจะมาขึ้นเขาที่ยามาเดระก็ฟิตร่างกายกันมาหน่อยนะคะ แต่อากิรับรองว่าไม่เหนื่อยจนเกินไปแน่นอน ดูอย่างเด็กตัวเล็กๆที่มากับคุณแม่สิคะ ยังเดินการคล่องแคล่วเชียว แต่หากใครเหนื่อยตลอดทางก็จะมีจุดให้แวะพักนั่งชมวิวได้เลยล่ะค่ะ พื้นที่ด้านบนของวัดนะคะ จะต้องใช้เวลาเดินขึ้นไปประมาณ 30 นาที เส้นทางที่เดินขึ้นไปเป็นบันไดหิน ตลอดทางจะพบโคมไฟหิน และรูปปั้นเล็กๆในป่า เมื่อใกล้ถึงยอดเขานะคะ ก็จะเป็นเส้นทางผ่านหินมิดาโฮระ หลังจากนั้นจึงถึงประตูนิโอมอนที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างใหม่ เมื่อผ่านประตูนิโอมอนมาแล้วนะคะ จะมีทางแยกไปยังอาคารวัดตามจุดต่างๆริมเชิงเขา แต่ละจุดเป็นสถานที่ชมวิวทิวทัศน์หุบเขาอันงดงามค่ะ หนึ่งในอาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดของวัดยามาเดระคือหอไคซังโด ถัดจากหอไคซังโดจะมีบันไดขึ้นไปสู่หอโคไดโด
อีกนิดเดียว
เป็นชั้นดาดฟ้าที่มีวิวทิวทัศน์ที่ดีที่สุดบนหุบเขา
ไปฝั่งนี้
เป็นอาคารย้อนยุคในช่วงปี 1700 และยื่นออกไปตรงหน้าผา ให้ได้ยืนพักสูดลมหายใจอันสดชื่นได้อย่างเต็มปอด แค่นี้ก็หายเหนื่อยจากการเดินขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมดูสิครับ ยามาเดระนะครับแปลตรงๆก็คือวัดภูเขานะอยู่ ทำภูเขานี้นะครับเรียกว่าวัดยามาเดระนะครับสมัยก่อนนะครับพาก็ดึงขึ้นข้ามบันไดนะครับแล้วก็เขาก็มันก็ฝึกด้วยกันนะครับขึ้นวัดนะครับแล้วก็เห็นตั้ม เยอะๆใช่ไหมครับแบบนั้นนะตั้มเยอะๆแล้วก็สมัยก่อนเนี้ย เขาขึ้น ภูเขาใช่ไหมครับแล้วก็นั่งสมาธิ บรรพระก็ สำเร็จนะฮะจนถึงเนี่ย เสียชีวิตไปแห้งไปอยู่ในถ้ำตรงนั้นนะครับก็เลยมีข้างในถ้ำนะครับเขาก็จะมีพระพุทธรูปใช่ไหมครับเล็กๆน้อยๆครับ อย่างนี้แหละครับยามาเดระ สวยนะ
สำหรับการเดินทางหากใครมาจากเมืองเซนไดก็ขึ้นรถไฟจากเซนได station ประมาณ 1 ชั่วโมง ก็ถึงยามาเดระ station แล้วก็เดินต่อมาอีก 5 นาที ก็ถึงบริเวณทางขึ้นยามาเดระแล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับฮิโรซังแล้วนะคะ การเดินทางครั้งนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่นะคะ แล้วกลับมาเที่ยวโทโฮคุกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
สนับสนุนโดย โก๋แก่ ถั่วลิสงอบกรอบ รสกะทิ
เมื่อเร็วๆนี้ The Mall Shopping Center ได้จัด Exclusive Trip นำโดยผู้บริหาร The Mall พันธมิตรทางธุรกิจ และสื่อมวลชน ร่วมเดินทางสัมผัสเสน่ห์แห่งเกาะคิวชู ที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยว แหล่งน้ำพุร้อนที่สำคัญ อาหารและขนมหวานต้นตำรับ พร้อมด้วยหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาขึ้นชื่อ ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านได้ลองริมรสอาหารพื้นเมืองชื่อดังของคิวชู อาทิเนื้อวัวบุงโกะจากจังหวัดโออิตะ ไข่ปลาคอสปรุงรสด้วยพริก หรือคาราชิเมนไทโกะ จังหวัดฟุกุโอกะ และขนมหวานชื่อดังแห่งเมืองยูฟูอิน และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ถูกนำมาแสดงและจัดจำหน่ายภายในงาน The Mall Japan Discovery 2016 Enchanted Kyushu ระหว่างวันที่ 10-20 กันยายน พร้อมบูธแนะนำการท่องเที่ยว นอกจากนี้ฮิโรซังพิธีกรของเราก็จะไปร่วมแชร์ประสบการณ์ท่องเที่ยวภายในงานนี้ด้วย ใครที่ดูรายการจบแล้ว รีบออกไปเจอกันได้ที่ Event Hall ชั้น G The Mall บางกะปินะคะ หลังจากเดินขึ้นเขาที่ยามาเดระกว่า 1,000 ขั้นบันไดแล้วนะคะ ได้มาลงแช่น้ำอ่างส่วนตัวริมระเบียงภายในห้องพักของกินซันโซแบบนี้ ก็เห็นจะไม่มีใครชีวิตดีๆได้เท่ากับพิธีกรของเราอีกแล้วล่ะค่ะกินจันโซนะคะ เป็นเรียวกังที่ตกแต่งในรูปแบบที่ทันสมัย มีห้องพักที่สะอาด กว้างขวาง พร้อมด้วยห้องอาบน้ำที่มีออนเซ็นส่วนตัว ให้ได้ผ่อนคลายอย่างสบาย ไปพร้อมกับชมวิวริมแม่น้ำและธรรมชาติโดยรอบได้
เมืองแห่งออนเซ็นกินจังออนเซ็นครับคุณผู้ชมรู้จักไหมครับ ที่นี่นะครับก็คือน่าจะรู้จักโอชินใช่ไหมครับ โอชินนี่แหละครับบ้านเกิดของเขานะครับอยู่ที่กินจังออนเซ็นแล้วก็น่าจะในละครเรื่องนั้นเนี่ย ใช้ภาพอยู่แถวนี้นะครับสวยมากเดี๋ยวผมขอแช่น้ำก่อนนะครับอันนี้ จะค่อยๆพาไป เย็นๆเนี่ยสวยมากเดี๋ยวพาไป
กินซังออนเซ็นนะคะเคยเป็นเหมืองแร่เงินมาก่อนค่ะจุดเด่นของที่นี่คือมีน้ำใสสะอาดทำให้ใครๆต่างก็อยากมาพักผ่อนให้หายเหนื่อยจนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างไม่น่าแปลกใจเรียวกังของที่นี่เป็นที่เลื่องชื่อในเรื่องความสวยงามที่แสดงออกถึงความเป็นญี่ปุ่นดั้งเดิมและด้านหลังของเมืองนะคะยังมีน้ำตกชิโรกาเนะสูง 22 เมตรนะคะที่ฐานของน้ำตกเคยเป็นหนึ่งในทางเข้าเหมืองเงินที่ถูกสร้างขึ้นมานานกว่า 500 ปีแล้วทำหน้าที่เป็นทางเข้าหลักในสมัยต้นเอโดะค่ะส่วนด้านบนของน้ำตกก็จะมีสะพานเซโคโทอินะคะสะพานสีแดงที่ลายล้อมด้วยทิวทัศน์อันสวยงามค่ะ เดินเล่นกันสักพักก็ได้เวลาอาหารค่ำสำหรับวันนี้แล้วนะคะและตามแบบฉบับของเรียวกังก็ต้องจัดเต็มมากับชุดอาหารไคเซกิที่เพียบพร้อมไปด้วยอาหารและวัตถุดิบท้องถิ่นขึ้นชื่อนานาชนิดครบเครื่องทั้งคาวหวานเห็นแล้วบรรยายไม่หมดจริงๆค่ะเอาเป็นว่าให้ภาพเล่าเรื่องแทนละกันนะคะ นอกจากจะเดินกินลมชมบ้านเมืองในตอนกลางวันแล้วนะคะก็ไม่ควรพลาดที่จะออกมาเดินชมความสวยงามของแสงไฟในตอนกลางคืนเพราะเรียวกังแต่ละแห่งในกินซันออนเซ็นนะคะต่างก็พากันเปิดไฟแบบตะเกียงสุดคลาสสิกทำให้แสงที่ได้นั้นนะคะเป็นสีส้มนวลสบายตากับอาคารไม้สไตล์ญี่ปุ่นมันช่างดูเข้ากันดีเหลือเกินซึ่งคนที่มาพักส่วนใหญ่นะคะก็จะสวมชุดยูคาตะพร้อมกับรองเท้าเกียะนะคะแหมยิ่งทำให้ทั้งภาพและเสียงมันช่างเข้ากับบรรยากาศมากๆค่ะ
ตอนนี้นะครับเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับเห็นไหมครับ บรรยากาศเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ที่นี่แหละครับเป็นเส้นหลักนะครับของกินจังออนเซ็นนะครับเมืองที่นี่แหละครับ เป็นยังไง สวยนะฮะสวยดี บรรยากาศสมัยยุคไทโชก่อนญี่ปุ่นนะครับ เนาะก่อสร้างก็อลังการมากเลยครับ นี่ผมชอบตอนนี้เลยสวยมากเลยละก็สมัยนี้ก็เป็นเดียวกันนะครับสวยดีครับ ถ้าสมมติว่ามาแบบนี้นะฮะอย่าอายเห็นใจแบบนี้นะครับสไตล์ยูกาตะนะครับเห็นไหมครับทุกคนเนี่ย ใส่ชุดแบบนี้แล้วก็สิ่งสำคัญ ใส่เกียร์แบบนี้ อันนี้สีเต็มไปหน่อยนิดนึงเสียมแบบนี้ เนี่ยเรียกว่าเท่ เท่เลยอ่ะ
ยิ่งดึกนะคะ นักท่องเที่ยวก็ยิ่งยิงแสงแฟลชใส่กันรัวๆเลยค่ะ เพราะภาพในช่วงกลางวันและกลางคืนต่างมีความงามที่แตกต่างกัน ทุกคนที่มาพักที่กินซังออนเซ็นแห่งนี้ ก็เลยอยากเก็บภาพประทับใจเหล่านี้เอาไว้ค่ะ ปัจจุบันที่นี่นะคะมีที่พักทั้งหมด 12 แห่ง ซึ่งบางแห่งเปิดให้สามารถเข้าไปแช่ออนเซ็นได้โดยไม่ต้องเข้าพัก นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีวาราชิยุนะคะ ซึ่งเป็นอ่างแช่เท้าจากน้ำพุร้อนธรรมชาติ สามารถนั่งแช่ได้ฟรีค่ะ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่ใช่ไหมครับ ทั้งวันนี้นะครับที่ ผมแนะนำมาก็คือภูมิภาคโตโฮกุนะครับจังหวัดมิยากิและก็ยามากาตะที่นี่ แล้วก็ผมว่านะกินซังออนเซ็นที่นี่แหละมีเสน่ห์มากเห็นใช่ไหมครับข้างบนฟ้านู้นนะฮะมีน้ำตกใหญ่นะครับลงมา แล้วก็ทีนี้ก็มีออนเซ็น แบบสไตล์คลาสสิกยุคไทโชของญี่ปุ่นนี่แหละครับ มีเสน่ห์มากครับโตโฮกุนะครับน่าสนใจมากเลยครับ ผมชอบมากเลย วันนี้นะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ ทำไมทุกคนคือนะ สองกล้องสองกล้องทำไมคือกัน 東北。青空に鯉のぼり、木にはさくらんぼ。山寺で歴史を散策して、銀山温泉にたどり着いた。下駄の音を聞きながら、おしんを思う。ヒロ。
สำหรับสุโก้ยเจแปนสัปดาห์หน้าฮิโรซังจะพาไปตามหาความสุโก้ยในภูมิภาคโทโฮกุกันต่อนะคะ ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกๆ สถานที่ท่องเที่ยว มรดกโลกอันสวยงาม และอาหารท้องถิ่นเลิศรสติดตามชมวันเสาร์ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะそれではまた来週。